ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมไปอีกแล้วนะครับ กับรายการ OKK Bike Review นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวล้อนะครับ จากแบรนด์ Campagnolo นะครับ หรือที่คนไทยเรียกว่า Campag นะครับ ก็เท้าความก่อนเลยนะครับ ล้อที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Bora One นะครับ ซึ่งในตระกูล Bora เนี่ยก็มีมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ประมาณ 28 ปีแล้วนะฮะ ก็คือถือเป็น 28 ปีที่แล้วเนี่ยถือว่ากำเนิดคาร์บอนขอบสูงรุ่นแรกนะฮะก็คือตระกูล Bora นี่แหละ แล้วก็ใช้ชื่อ Bora มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็มีซีรีส์แรกตั้งแต่ตัวเริ่มต้นอย่าง Bora One Bora ออกใหม่อย่าง Bora WTO แล้วก็ตัวท็อปก็ยังคงเป็น Bora Ultra นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยทาง Campagnolo เนี่ย มีข่าวมาว่ากำลังจะผลิต Bora Ultra WTO นะครับ ก็ ยังเป็นข่าวลืออยู่นะครับ ก็รอติดตามกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ ในตัว Bora นี้ซึ่งออกมาได้สักพักแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ถือโอกาสมารีวิวให้กับ คนที่กำลังสนใจนะครับ แล้วก็อยากรู้ข้อมูลของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ล้อหน้านะครับ ก็ในมือผมเนี่ย เป็น Bora One ขนาด 50 นะครับ ขอบ 50 สี dark ก็คือตัวหนังสือมันจะออกสีเทาๆนะครับ ซึ่งสี bike เนี่ยก็จะที่เห็นกันก็เป็นสีแดงนะครับ ตัวหนังสือสีแดง ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น AC3 แล้ว ถ้าถามว่า AC3 คืออะไร AC3 จริงก็คือมันย่อมาจาก A แล้วก็ CCC นะครับ ก็เป็น C 3 ตัวก็เลยเรียก AC3 AC3 ก็คือ All Condition Carbon Control นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีของทาง Campag นะครับ ก็แล้วมันคืออะไร มันคือการ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงชั้นผิวคาร์บอน การเซาะร่องอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ล้อเกี่ยวกับคาร์บอนเนี่ย ก็คือ รวมอยู่ในนั้นแล้วเป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ ก็อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนี่ย ประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีขึ้นมากนะครับ ก็ มีการเรียงชั้นคาร์บอนใหม่ มีการใช้เรซิน ชนิดใหม่นะครับ ซึ่งทำให้การเบรกเนี่ยดีขึ้นรวมถึงนี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ คือการเซาะร่องด้วย เครื่องเจียหัวเพชรนะครับ ทำให้จะเห็นเส้นบางๆเนี่ยครับมันทำให้การเบรกเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่แห้งหรือถนนที่เปียกหรือว่าปั่นกลางฝนนะครับ ซึ่งถามผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบสร้างความมั่นใจได้นะครับ ในการปั่น ซึ่งเรารู้ว่า ประสิทธิภาพในการเบรกเราดีเท่าไหนเนี่ย เราก็สามารถมั่นใจในการปั่นเราได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาถึงที่ดุมนะครับ ตัวนี้ดุมตัวนี้เนี่ยเป็นดุม USB นะครับ Ceramic Ball Bearing ก็ถ้าพูดถึงความลื่นเนี่ยก็ ลื่นมากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวเองผมเองเนี่ยใช้มันทั้ง Bora One Bora Ultra อยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องพูดถึงความลื่นนะครับ มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ซี่ลวดนะครับ ซี่ลวดตัวนี้เป็นซี่ลวดแบนนะครับ ขนาดเล็ก ถ้าบางคนอาจจะเคยใช้ Shimano Ultra ตัวเก่านะครับ อย่าง C15 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นซี่ลวดแบนขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เป็นตัวซี่ลวดแบนขนาดเล็กนะครับ ก็ นี่ครับให้ดูลายรอบๆตรงนี้เขียนว่า Campagnolo นะครับ ตรงนี้เป็น Bora One นะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกันต่อเลยดีกว่า ล้อหลังนะครับ ล้อหลังเนี่ย ยังเป็นการขึ้นซี่ลวดแบบ G3 นะครับ ก็คือนะฮะที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Campagnolo นะครับ ก็ การขึ้นลวดแบบ G3 เนี่ยมันช่วยให้ ความแข็งแรงเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความ balance ซ้ายขวาเนี่ยมัน ตอบสนองมันดีมากขึ้น ความตึงมากขึ้น ซึ่งมันหมายถึงการตอบสนองต่อแรงกดของเราเนี่ยที่มากขึ้นด้วยนะครับ ไม่มีแบบบางคนอาจจะเรียกว่าย้วยนะครับ อาการย้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ย ทำออกมาแก้ไขปัญหาตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมลืมพูดไปอย่างหนึ่ง ตัวนี้เป็น monoblock ก็คือหล่อมาชิ้นเดียวเลย เราไม่ต้องใช้เทปรองยางนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า รู หรือว่าอะไรจะทิ่มยางแตกนะครับ ตัวนี้เป็นการหล่อมาชิ้นเดียว แล้วก็งานของ ทาง Campagnolo เนี่ยถือว่าเรียบร้อยมากนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย น้ำหนักหลายคนซีเรียสเรื่องน้ำหนักตัวนี้เนี่ย หน้าหลังอันนี้ของยางงัดนะครับ ยางงัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 กิโลนะครับ 1.4 นิดๆนะครับสำหรับยางงัด ซึ่งขอบ 50 น้ำหนัก 1.4 ผมว่า ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็ ในถุงเนี่ยก็จะให้นอกจากจะให้ล้อมาแล้วเนี่ยก็จะมี อุปกรณ์เล็กนิดถุงอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ ก็ นี่นะครับเป็นถุงนี้ นะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีแกนปลด2ชิ้นนะครับ หน้าหลังตัวที่เป็นดิสเบรกเนี่ยไม่ได้ให้มานะครับ ตัวนี้เป็นริมเบรกนะครับ แล้วก็ที่งัดยางครับกับ ผ้าเบรกนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับสเปคของ Bora One นะครับ ก็ ถามว่า Bora One ตัวนี้เนี่ย เหมาะสมกับใครนะครับ ถ้าเหมาะสมกับใครผมแนะนำว่า สำหรับคนที่ชอบปั่น ความเร็วสูงคือล้อขอบสูงเนี่ยธรรมชาติเนี่ยคือการออกตัวเนี่ยจะออกตัวได้ ช้ากว่า ล้อ ขอบเตี้ยนะครับ ซึ่ง น้ำหนักเนี่ยมันมีผลต่อการ ออกความเร็วเริ่มต้นนะครับการออกตัวซึ่งตัวนี้น้ำหนักมันเบานะครับมันก็จะช่วยเรื่องการออกตัวได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะเห็นผลมากจริงๆเนี่ยในรอบปลายหรือเรียกว่าความเร็วสูงนะครับ อย่างเช่น30ขึ้นไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเรา ใช้ วัตต์น้อยลง การเติมในการปั่นหรือเรียกว่าการเพิ่มกำลังเพื่อคงความเร็วเนี่ย มันใช้น้อยลงนะครับก็คือมันไหลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ชอบในการปั่นความเร็วสูง หรือ ปั่นสนามฟ้าสนามสกายเลนนะครับที่สุวรรณภูมิ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันใช้ในการปั่นถนนหรือขึ้นเขาไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าการขึ้นเขาเนี่ยมันความมั่นใจในการเบรกเนี่ยมันอาจจะสู้ขอบอลูหรือว่าดิสเบรกไม่ได้นะครับ แต่มันก็ทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับเรื่องของการเบรกนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ กำลังมองหาล้อคาร์บอนขอบสูงและอยากใช้คู่เดียวแล้วจบเลย ไม่ต้องเป็นขั้นบันไดไม่ต้องเล่นแบรนด์นี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยับขึ้นไปอันนี้ขยับขึ้นไปอันนี้ก็ผมว่า Bora One เนี่ยตอบโจทย์ด้วยราคาเรียกว่า 50,000 ปลายๆ 60,000 บาทมีทอนแล้วกัน นะครับ ผมว่ามันคุ้มค่าที่จะใช้งานนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยอายุการใช้งานของ Bora เนี่ยค่อนข้างสูงมาก สองเลยเนี่ยตอนนี้ทางร้านเราเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็น dealer จาก ทาง Campagnolo แล้วก็เซ็นทรัลไบค์นะครับซึ่ง การรับประกันเนี่ย เราจะมีสติกเกอร์โค้ดอยู่แล้วรับประกันให้กับลูกค้าที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับก็ สามารถมั่นใจได้นะครับใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยล้อไม่มีประกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเรา ทำการคุ้มครองให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ Bora One นะครับ เป็น ฝากให้เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับของพี่ๆนักปั่นนะครับทุกคนที่สนใจอยากจะอัพล้อ แล้วก็ ต้องการคู่เดียวจบ ไม่อยากเสียเงินเป็นขั้นบันไดนะครับ ก็ ไม่อยากเสียเงินมากจนเกินไปผมว่าผมก็แนะนำเป็น Bora One นะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่ร้าน OKK Bike นะครับ ถ้าใคร สะดวก add ไลน์ก็พิมพ์ at sign นะครับ แล้วก็ OKK Bike นะครับ ก็จะมีทีมงานคอยตอบอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ โทรมาก็ได้ หรือว่าทัก เพจ Facebook มาก็ได้นะครับ ที่ OKK Bike นะครับ ชื่อเพจ OKK Bike นะครับ ก็จะมีเบอร์ชี้แจงอยู่ในนั้นนะครับ ก็ สำหรับใครที่ อยากให้เรารีวิวอะไรนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัย เอ๊ะพี่ เอ๊ะน้อง ไอ้นี่ดียังไง ไอ้นู่นเทียบกับไอ้นี่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าเรามีเนี่ยเราก็จะมาทำรีวิวให้อย่างเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ จะพยายามจัดหามาเพื่อตอบคำถามกับพี่ๆน้องๆนักปั่นทุกคนนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับกับ Bora One นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ